สาวในคลิปสวีทตงตงชี้แจงแล้ว หลังชาวเน็ตสงสัยแฟนใหม่หรือเปล่า เรียกว่าขยับตัวนิดขยับตัวหน่อย ก็มีกระแสดราม่าตามมาตลอดค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มตงตงกฤษกร ล่าสุดเป็นประเด็นร้อนบนโลกออนไลน์ หลังมีคลิปของหนุ่มตงตง โดยเป็นภาพคู่สาวรายหนึ่งที่ถ่ายรูปแนบชิดควงแขนกันบนโต๊ะอาหารทำให้ชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยว่า หรือคนนี้จะเป็นแฟนใหม่หรือเปล่า ซึ่งงานนี้สาวในคลิปดังกล่าวหวั่นคนเข้าใจผิด รีบออกมาชี้แจงว่า คิดกันไปใหญ่แล้ว คิดอะไรกันไปขนาดนั้น พี่กับตงตงเคยร่วมงานกันมาหลายรอบแล้ว นัดคุยงานกันหลายครั้ง เราค่อนข้างสนิทกัน และน้องเขาน่ารัก พี่ไม่มอง part ส่วนตัวนะ พี่มองแค่เรื่องการทำงาน น้องเขามีความรับผิดชอบ และเต็มที่กับงาน